สวัสดีครับท่านผู้ชม และเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ผมช่องพวงมาลัยนครินทร์นะครับ วันนี้จะมา สอนวิธีเลือกดาวเรืองสำหรับมือใหม่เลยนะครับ สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้นะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับเขาจะเรียงมาเป็นแบบนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นด้านหน้านะครับ จะเรียงมาแบบนี้นะครับ คือ อันนี้จะเป็นดอกไซส์เอ่อโบนะครับ แต่ถ้าดอกกลางก็ อาจจะไม่ได้เรียงแบบนี้นะครับ เป็นเป็นบางร้านนะครับที่จะเรียงมานะครับ เรามาดูวิธีเลือกกันเลยนะครับ บางทีหน้าฝน แบบนี้ บางทีดอกก็เปียก บางทีดอกก็ จะ ก็คือว่าเปียกน้ำฝนนะครับ จะทำให้ดอกเน่าแล้วครับ วิธีเลือก ดอกดาวเรือง ก็ให้เราดูตรงก้านตัดเนี่ยนะครับ ก้านตัด ที่เขาตัดมา ว่าอันเนี้ย มันเขียวมันช้ำมันดำหรือเปล่าครับ แต่อย่างเงี้ยครับก็คือว่า ยัง เป็นของใหม่ครับ แล้วดูอีกทีก็คือตรงด้านใต้ช่วงนี้ครับ ถ้าเป็นเป็นเนี่ยอย่างเงี้ยครับมีเป็นจะออกลายนิดนึงครับ ช่วงนี้ต้องทำใจนะครับ เพราะช่วงหน้าฝน วิธีเราทำให้ ให้ดูสวยงามก็ให้เราเนี่ยค่อยๆแหวกนะครับ แหวกออก แล้วก็ดึงออกนะครับ ดึงส่วน ที่ลายออกนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยเป็นดอกลาย บางดอกก็เยอะ ก็คือเราจะดึงเฉพาะที่เราสามารถทำให้สวยได้นะครับ ถ้าเราร้อยเงี้ย ก็คือถ้าเป็นผมเอง การร้อยมันก็จะ ไม่สบายใจ ก็คือทำแล้วต้องทำให้สวยเลยครับ เนี่ยครับ ช่วงนี้หน้าฝนก็ ต้องทำใจนะครับ ถ้าดอกเปียกน้ำฝน ก็แบบนี้นะครับ ก็คือ แนะนำให้เรา เทออกแล้วผึ่งกระจายออกให้ทั่วเลยนะครับ กระจายเพื่อให้ น้ำฝนที่ติดมากระดอกให้แห้งเลยนะครับ ก็คือผึ่งไว้อย่างเงี้ยครับ ผึ่งให้แห้งนะครับ เนี่ยครับ นี่คือโดนน้ำฝนนะครับ จะเป็น ดำๆเงี้ยครับ คือดอกเขาจะเน่าเลยครับ ให้เราดึงออก ถ้าเราร้อยไปก็คือ มันจะทำให้ ลามดอก ลามเน่าไปเรื่อยๆครับ ก็คือจะไม่สวยเลยนะครับ เวลาเราใส่แพ็ค แพ็คลงถุงไปแล้วนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ วิธีง่ายๆครับ อันนี้คือจากประสบการณ์จริงๆนะครับ จากการร้อยมาลัยจริงๆนะครับ หลายสิบปีแล้วนะครับ ที่ผมทำมา ก็คือแชร์ อยากแชร์ให้เพื่อนๆได้รับ รับชมนะครับ ช่วยเหลือกันไปครับ และสำหรับผู้ที่มองแบบว่ามองหาอาชีพอยู่นะครับ ตกงาน หรือไม่มีงานทำ หรืออยากทำเป็นอาชีพเสริมก็ได้นะครับ เนี่ยครับวิธีเลือกครับ ที่ผมไปซื้อก็จะ พลิกดูเลยนะครับ พลิกดูซ้ายดูขวา แล้วก็ ดึงดอกออกมาดูแบบนี้เลยครับ แต่ถ้าร้านไหนไม่ให้ดึงก็คือ ผ่านเลยนะครับ ก็คือจะไม่ซื้อร้านนั้นนะครับ เนี่ยครับ ดอกจะลายแบบนี้ครับ อันนี้คือเรียกว่าดอกลายครับ ก็ช่วงหน้าหนาวนี่ก็ร้อยแบบสบายใจได้เลยนะครับ เพราะว่าดอก ไม่ไม่เปียก เพราะว่าไม่มีไม่มีฝนแล้วนะครับ เนี่ยครับ ให้ดูก้านตรงนี้นะครับว่า ตัดใหม่หรือตัดเก่าครับ แต่ถ้าแบบดำไปเลยครับ ก็คือ นั่นแหละของหลายวันแล้วครับ ส่วนใหญ่ก็ที่ผมไปซื้อนะครับ อของใหม่แม่ค้าจะแฝงไว้ด้านในนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตเอานะครับ สถานที่ขายก็มีพวก ตลาดไทยนะครับ ตลาดไทย ตลาดสี่มุมเมือง แล้ว แล้วก็ปากคลองตลาดนะครับ แต่ของที่ถูกเลยคือปากคลองตลาดนะครับ ก็ให้เพื่อนๆไป ลองดูกันแล้วกันนะครับ ก็มีข้อสงสัยตรงไหนก็ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ